ทักษิณเปิดใจตั้งพรรค Enjoy Life Party จวกเลือกตั้งผิดปกติ บทความนี้ได้เผยแพร่เมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสอง นะครับ คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว เอ เอฟ พี ที่ฮ่องกงว่า การเลือกตั้งครั้งนี้ของไทยเต็มไปด้วยความผิดปกติ และการโกงเลือกตั้ง เพื่อที่จะทำให้ทหารควบคุมการเมืองได้อย่างเด็ดขาด ใครๆในประเทศไทยก็รู้ ในต่างประเทศที่สังเกตการเลือกตั้งไทย ก็รู้ว่ามันผิดปกติอยู่ คุณทักษิณกล่าวกับ เอ เอฟ พี และว่าเราเรียกอะไร เราควรเรียกมันว่ามีการโกงการเลือกตั้งซึ่งมันไม่ดีสำหรับประเทศไทย เอ เอฟ พี รายงานอีกว่า ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาจนถึงวันเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม คุณทักษิณยังคงนั่งเงียบ นิ่งเงียบ แต่ในการให้สัมภาษณ์กับ เอ เอฟ พี ครั้งนี้ คุณทักษิณกล่าวหาว่ารัฐบาลทหาร ได้ทำบางสิ่งบางอย่างในการเอื้อประโยชน์ก่อนหน้าการเลือกตั้ง และใช้เล่ห์กลสกปรกกับหีบเลือกตั้ง และว่าเกมใดหากกฎกติกาและกรรมการไม่มีความยุติธรรม ผลลัพธ์ที่ออกมาก็ไม่ควรจะได้รับการเคารพ เมื่อถูกถามว่าเขาคิดว่าการลงคะแนนเลือกตั้ง มันมีการโกงหรือไม่ คุณทักษิณตอบว่าแน่นอน เมื่อถามหลักฐานว่าคุณทักษิณหยิบยกรายงานเกี่ยวกับบัตรลงคะแนนเสียงให้พรรคการเมืองที่สนับสนุนทหาร ซึ่งมีมากอย่างน่าสงสัยในหลายจังหวัดสำคัญ ตลอดจนบัตรลงคะแนนเสียงจำนวนมากที่ถูกกกต.ระบุว่าเป็นบัตรเสีย หากคุณดูจำนวนบัตรเลือกตั้งและจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์จะเห็นว่าบัตรเลือกตั้งมีจำนวนมากกว่าผู้ออกมาใช้สิทธิ์ในหลายจังหวัดคุณทักษิณกล่าว เมื่อถามว่าคิดว่าจะได้เห็นประเทศไทยอีกครั้งไหม คุณทักษิณตอบว่าผมไม่สน แต่ผมยังคงรักประเทศของผม รักประชาชนของผม คุณทักษิณยังยืนยันว่าเขาไม่ได้ควบคุมพรรคการเมืองที่เกี่ยวกับการโยงกับตัวเขาแล้ว ปีนี้ผมอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้ว หากผมจะตั้งพรรค ผมจะตั้งพรรคใช้ชีวิตให้สนุกหรือ Enjoy Life Party ต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า ในรัฐบาลทักษิณเต็มไปด้วยการทุจริตเอื้อผลประโยชน์กับพวกพ้อง เมื่อถูกถามว่าเขาเสียใจหรือไม่ คุณทักษิณตอบว่า ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรือผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่เราต้องเรียนรู้จากอดีต แต่เราไม่ควรจะเป็นนักโทษของอดีต คุณทักษิณยังกล่าวเปรียบเทียบ ประเทศไทยกับเมียนมาและอินโดนีเซียที่ตกอยู่ภายใต้ระบอบ ประชาธิปไตยที่ดูเหมือนมีทหาร นำมาเป็นเวลาหลายปี โดยคุณทักษิณกล่าวว่าหนทางเดียวที่ประเทศไทยจะสามารถเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ เราต้องเป็น ประเทศประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ และเราควรมีการเลือกตั้งที่เสรีและเป็นธรรม ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยใครก็ตามที่ชนะ ตามความปรารถนาของประชาชน สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แต่การเลือกตั้งครั้งนี้ ไม่ได้เป็นไปตามความปรารถนาของประชาชน คุณทักษิณกล่าว ด้านรอยเตอร์รายงานว่าคุณทักษิณกล่าวอ้างว่ารัฐบาลทหารชักใยอยู่เบื้องหลังผลการเลือกตั้งจากพรรคที่ให้การสนับสนุนรัฐบาลทหาร ทำได้แย่กว่าที่คิด โดยคุณทักษิณได้แสดงความคิดเห็นดังกล่าวในข้อเขียนของตนเองที่เผยแพร่อยู่ในนิวยอร์กไทมส์ สื่อชั้นนำของสหรัฐอเมริกามีเนื้อหาตอนหนึ่งระบุว่าผมรู้ว่ารัฐบาลทหารที่กำลังบริหารประเทศไทยนั้น ต้องการที่จะอยู่ในอำนาจแต่ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมาไกลถึงขั้นที่ชักใยอยู่เบื้องหลังการเลือกตั้ง เมื่อวันอาทิตย์นี้ รอยเตอร์ระบุว่า ยังไม่สามารถติดต่อโฆษกรัฐบาลเพื่อให้แสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ได้ ขณะที่พรรคเพื่อไทยซึ่งสนับสนุนคุณทักษิณกล่าวอ้างในวันเดียวกัน นี้เช่นกันว่ามีการโกงเลือกตั้ง และกำลังพิจารณาที่จะต่อสู้ในทางกฎหมาย ถอดรหัสทักษิณไม่วางมือปลุกขวัญรอซ้ำนอกสภา การไลฟ์สดของคุณทักษิณเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ต้องการล็อกเป้าให้ตรงกับวันแถลงนโยบายของรัฐบาลวันที่สองที่บิ๊กตู่กำลังฟิวขาด พลันทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไลฟ์สดยิงตรงจากนครดูไบไปถึงลอสแองเจลิส ตามคำเชิญชวนของกลุ่มคนไทยผู้รักประชาธิปไตยในลอสแองเจลิส อเมริกาที่ต้องการจัดงาน Happy Birthday ครบ เจ็ดสิบ ปีให้กับคุณทักษิณนายใหญ่ ดูเป็นอะไรที่สร้างกระแสดึงดูด คอการเมืองหันขวับกลับมาจับตาความเคลื่อนไหวอีกครั้ง การไลฟ์สดของนายใหญ่ครั้งนี้เกิดขึ้นจังหวะเดียวกันกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงนโยบายรัฐบาลต่อที่ประชุมรัฐสภาวันที่สอง ยี่สิบหก กรกฎาคม หกสอง ต่อเนื่องจากเหตุการณ์ฟิวส์ขาดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา จากเหตุการณ์กรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยอภิปรายพาดพิง เป็นรัฐบาลโกงเลือกตั้งทำให้บิ๊กตู่ลั่นดาด กลางสภา ตัดรุ่นพี่นักเรียนจปร.กันเลยทีเดียว อีกทั้งการกำหนดวันไลฟ์สดจุดกระแสผ่านจอมเพชรประดับอดีตสื่อผู้มีอุดมการณ์เดียวกันกับเสื้อแดงจนต้องลี้ภัยไปอยู่สหรัฐอเมริกา ด้วยการปล่อยหัวเชื้อให้ทุกคนติดตามการสัมภาษณ์เพราะมี การเปิดใจคุณทักษิณ วางมือทางการเมืองหรือไม่ คุณทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีจะวางมือทางการเมืองด้วยวัย เจ็ดสิบ ปีหรือไม่ ฟังคำตอบได้ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปตามเวลาประเทศไทยห้ามพลาดครับ ข้อความตอนหนึ่งของคุณจอมเพชรประดับโพสต์ไว้บนเพจส่วนตัว เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมปี หกสอง ยิ่งเป็นการชี้ชวนคอการเมืองต้องพักสายตาจากการติดตามถ่ายทอดสดรายการเชือดเฉือนวาทกรรมแถลงนโยบายรัฐบาล ต่อรัฐสภา คลิกเปลี่ยนช่องมาติดตามรายการตอบคำถาม ทักษิณครั้งสำคัญ วางมือทางการเมืองหรือไม่ ถือเป็นคำถามคาใจ เหล่าสมาชิกพรรคเพื่อไทยและแฟนคลับในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานับตั้งแต่พรรคเพื่อไทยไม่ประสบความสำเร็จในการจัดตั้งรัฐบาลและเริ่มมีความสั่นคลอนภายในพรรคเกี่ยวกับแกนนำหลายรายที่จะถอยไปเล่นบท หลังฉากแทน มือก็วางตลอดไม่ได้มีบทบาท ได้แต่ให้กำลังใจสนับสนุนเรื่องการเมืองที่คนทำหน้าที่ อยู่ทั้งนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ พรรคเพื่อไทยเป็นสายเลือด ดี เอ็น เอ ที่ก่อตั้งตั้งแต่ไทยรักไทยแต่ถูกกำลังภายในก็แยกย้ายกันไป ผมไม่เคยเห็นทหารยุคไหนขาดความเป็นลูกผู้ชายเหมือนยุคนี้ การชนะแบบให้กติกาให้กรรมการให้คนโกง ช่วยมันไม่เท่ ทักษิณให้คำตอบต่อจอมเพชรประดับ ในช่วงต้นรายการเมื่อถูกถามว่าจะวางมือทางการเมืองหรือไม่ หลังจากนั้นคุณทักษิณให้ความเห็นทางการเมืองในไทยโดยโจมตีผู้ครองอำนาจในปัจจุบันด้วยการกล่าวหาถึงความไม่เป็นประชาธิปไตย ความไม่เป็นธรรม ไม่ยุติธรรม การแสดงความเห็นดังกล่าวไม่ต่างกับเนื้อหาการปราศัยไลฟ์สด หรือสื่อสารผ่านทางทวิตเตอร์ ซึ่งเป็นช่องทางถนัดของคุณทักษิณในช่วงที่หลบลี้ภัยอยู่ต่างประเทศ เพื่อเรียกร้องดึงดูดแฟนคลับไม่ให้หดหาย เป็นสิ่งที่สังเกตช่วงท้ายของรายการแฟนคลับเสื้อแดงต้องการถามย้ำถึงการวางมือทางการเมืองหรือไม่ ปรากฏว่า คุณทักษิณยินดีตอบประหนึ่งว่าครั้งแรกอาจไม่เคลียร์สำหรับผู้ติดตามการไลฟ์สด เอาแบบชัดๆ ผมเป็นคนไทยยังมีหัวใจคนไทย คิดตลอดว่าจะทำหน้าที่ช่วยคนไทยและประเทศไทย แต่ไม่ปกป้องตัวแทนที่ไม่ดีและไม่เก่งเหมือนบริษัทที่จะต้องสรรหาคนดีคนเก่งมาทำงาน แต่นี่ อยู่ๆเราไปจับหัว หน้ายามมาเป็น ซี อี โอ พร้อมกันนั้น หากถอดรหัสจากคำถามของคุณจอมเพชรประดับที่ว่าที่ผ่านมาฝ่ายประชาธิปไตยสู้กับเผด็จการแล้วจะแพ้ตลอดซึ่งคุณทักษิณตอบกลับมาอย่างมีนัยยะ ผมต้องมาอยู่ต่างประเทศเพราะซื่อบื้อไม่เข้าใจการเมืองประเทศไทยของพวกอีลิทในกรุงเทพ ต้องให้คนฉลาดหาทางออก ถ้าโง่ก็จนกันทั้งประเทศ อย่าคิดว่าจะเอา กะลามาครอบแล้วให้อยู่นิ่งๆ คำกล่าวของคุณทักษิณเหมือนเป็นการอ่านเกมผ่านกลุ่มการเมืองที่กำลังเคลื่อนไหวโดยหวังรอผสมโรงกับแนวร่วมทางความคิดคนรุ่นใหม่อย่างคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่สามารถกวาดคะแนนสสในเขตกทมได้อย่างเป็นกอบเป็นกำแต่ต้องถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ถึงกระนั้นคุณธนาธรกำลังเคลื่อนไหวดำเนินการกิจกรรมทางการเมืองนอกสภาโดยเฉพาะการปลุกกระแสการแก้รัฐธรรมนูญสร้างกติกาใหม่ขณะที่คุณปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการอนาคตใหม่และคณะ ทำงานทำหน้าที่ขับเคลื่อนในสภาดิสเครดิตรัฐบาลลงไปเรื่อยๆ ถึงบรรทัดนี้ถอดความเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากไม่วางมือทางการเมือง ยังพร้อมเป็นกระบอกเสียงนอกสภา ในการต่อสู้ต่อต้านผู้มีอำนาจในปัจจุบัน